สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ครับผมวันนี้พบกับ BigChorn รถบ้านนะครับ ก็วันนี้รถที่ผมจะมารีวิวนะครับ อยู่ด้านหลังผมแล้วนะครับ เป็น AVEO ปี สองพันแปด นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น SS Sport นะครับ ไมล์สามหลุมนะฮะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก ของเชฟเลยนะครับ ห้า ก้านนะครับผมแล้วก็จะมีชุดแต่งรอบคันนะ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นโคมดำนะครับ เออตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่พิเศษนะสำหรับ AVEO เลยนะครับ เป็นรุ่นที่ออกมา เอ่อให้มันดูมีชุดแต่งรอบคันให้ดูแบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่เหมือนกับตัวเดิมๆมาตัวนี้รถจะมีไม่เยอะนะฮะ มีน้อย แล้วก็เบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะเอ่อสีออกแบบ แดงๆนะครับเหลือบๆดำนะฮะ แล้วคันนี้รถเป็นปี สองพันแปด นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสี่ เกียร์ออโต้นะฮะ ติดแก๊ส LPG ใช้งานได้ทั้ง สอง ระบบเลยนะฮะ แล้วก็ช่วงลงช่วงล่างเนี่ยดีมากด้วยนะครับ คันนี้เนี่ยภาษีไม่ขาดเอกสารพร้อมโอนนะ รถเป็นชื่อผมเลยนะครับ คันนี้ขายแค่ แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สีดำเงางามนะครับตำหนิมีน้อยมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาท คันนี้ขายสดแล้วก็รับแลกเทิร์นทุกรุ่นด้วยครับ ไปครับ นะครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากบั้นท้ายเลยนะฮะ ก็คันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันแปด นะ ชุดแต่งเนี่ยมีรอบคันเลยนะครับ มีตูดเป็ดหางหลังจากโรงงานเลยนะ นะครับ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยทำสีใหม่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ยางมิชลินนะครับ โอ้โห วิ่งเงียบมาก ช่วงล่างดีมากด้วยนะ เลี้ยวเนี่ยไม่มีดังเลย สีดำก็เงางามนะครับ ตัว SS นะฮะ จะมีตัว โลโก้ SS เนี่ยอยู่ตรงแก้มด้วยนะ นะครับ ไฟหน้าก็โคมดำนะครับ จะมีตาซ้ายเนี่ยจะออกซีดๆหน่อยนะครับ มีสปอตไลท์ไฟตัดหมอกใช้งานได้หมดเลยนะ คันนี้ก็เจียจานเปลี่ยนผ้าเบรกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งเบรกหลังด้วยนะ ก็เบรกมือเนี่ยดึงแค่แก๊กเดียวก็อยู่เลยนะครับ อืม สีสันสวยงามนะ ก็จะมีบ้างเล็กน้อยนะ มีมีตรงเนี้ย นะครับ มีเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับผม นิดนึงนะฮะ แต่ว่าตัวอื่นก็ยังดูดีนะครับ นะฮะ ก็ ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ได้ตัวพิเศษไปนะฮะ บอกเลยว่าหล่อจริงๆ นี่ดำนี่กล้องเกิ้งไม่ได้แต่งนะ นะครับ ก็มีบ้างนะเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่ารถเนี่ยไม่เคยชนหนักนะครับ ภาษีก็หกเจ็ดด้วยนะฮะ โอ้โห จะมีตาเนี่ยตาซ้ายเนี่ยออกเหลืองๆกับเพื่อนหน่อยนะครับ นี่เปลี่ยนผ้าเบรกแล้วนะ อ่าฮะ ผ้าเบรกเจียจานเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดซ่อมเบรกด้านหลังไปนะครับ แล้วก็ นี่ตั้งเบรกมืออะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ รถถือว่าพร้อมใช้นะคันนี้ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กับทรงหล่อๆแบบนี้ ไม่เกินแสนแถมประหยัดด้วยนะ ติดแก๊ส LPG หัวฉีดนะครับ เวอร์ซูสนะครับ โอ้โห หล่อจริงๆ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยดีกว่านะ เปิดประตูออกมานะครับ ภายในเนี่ยเขาจะเป็นลายตารางหมากรุกนะครับ นี่แดงตัดดำนะ เบาะก็เหมือนกันนะครับ นะครับเบาะก็สวยงามเลยนะครับไม่มีขาดเลยนะครับตัวนี้ปรับปรับพนักพิงเอ่อพนักพิงก้นนะครับเนี่ยให้มันสูงต่ำได้นะเนี่ยตัวนี้ดีมากเลยเวลาขับเดินทางไกลมันจะไม่เมื่อยนะครับ มันสามารถปรับได้นะแล้วก็ตัวนี้เป็นตุ่มแก๊สนะครับเอ่อปรับกระจกมองข้าง เอ่อกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทุกบานเลยครับแล้วก็คันนี้นะครับต้องบอกก่อนนะฮะตัวนี้ผมเอาเจ้าวิทยุของ Captiva มาใส่นะครับ ตัวนี้สามารถบลูทูธได้นะครับนะเล่น ดี วี ดี ได้บลูทูธได้ด้วยนะครับเป็นของ Captiva นะตัวนี้ถือว่า rare item เลยนะฮะ ก็จะมีไฟเพดานนะครับเป็น แอล อี ดี นะ นี่ตัวบังแดดอะไรใช้ได้หมดเลยนะครับซื้อไว้หัดขับอะไรได้เลยเนี่ยมีถุงลมด้วยนะตัวนี้เป็นไมล์สามหลุมนะไมล์สามแสนกว่าบาทเพิ่งจะเปลี่ยน timing ไปนะครับคุณผู้ชม เปลี่ยนไปหมาดๆเลยนะครับถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วนะครับก็จะได้เห็นนะฮะนี่ไมล์สามแสนกว่านะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูด้วย สตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะฮะ เห็นไหมครับนะปรับลงความร้อนนิ่งหมดเลยนะครับไมล์สามแสนหกเพิ่งจะเปลี่ยน timing ไปเนี่ยไม่ถึงห้าร้อยกิโลนะครับแล้วผมก็วิ่งอยู่แถวนี้นะครับไปมาไปมานะครับพวงมาลัยก็จะมีตรงนี้หน่อยนึงนะ แตกนะครับแต่ว่าผมมีตัวคุมให้นะครับผมอ่ะโอเคนะก็ประมาณนี้นะครับนี่ตรงนี้มีที่วางแก้วสองอันนะครับตรงนี้มีที่เสียบกล้องนะเสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับผมตรงนี้ นะครับตรงนี้เป็นที่เสียบแก้วนะครับแล้วก็ที่ใส่เหรียญนะฮะ นี่ก็ที่ชาร์จแบตนี่ที่เสียบกล้องกล้องเนี่ยก็หามาใส่เองได้เลยนะครับเนี่ยเดินสายมาแล้วตรงนี้เป็นกล้องถอยหลังนะครับถ้าเสียบปุ๊บกล้องถอยหลังก็จะเห็นเลยนะครับอ่าไอเออเจนเจี๊ยบหมดเลยนะครับนี่ดูตอนเปิดไฟหน้านะหน้าปัดโคตรสวยเลย นี่ ต้องตอนมืดๆนี่เนี่ยเห็นไหมหน้าปัดมันจะออกแดงๆนะครับสวยงามนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในด้านหลังนะอ่านี่มีที่วางแขนด้วยนะครับขับรถเดินทางไกลไม่เมื่อยนะครับสบายมากนะฮะ โอ้โหกุญแจคาอยู่มันจะร้องนะครับเสียงเอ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 งเลย ต่อมานะครับมาเลยฮะลองเทคครับมาดูกันที่ภายในด้านหลังนะครับ พรมพื้นนะครับต่างๆเนี่ยสะอาดหมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ พรมเดิมๆนะครับ AVEO นะครับจริงๆเบาะตัวนี้มันพับได้นะถ้าไปเปลี่ยนถังแก๊สเป็นแบบเอ่อไอตัว อะไรนะ โดนัทนะครับก็จะสามารถ ใส่ของใหญ่ๆได้นะครับนะ นี่นะครับภายในสวยงามลำโพงข้างหลังนะครับ เห็นไหมฮะ ก็ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมไม่ไม่จัดไฟแนนซ์นะคันนี้นะครับ ขายสดเลยนะครับผมช่วงนี้ช็อตนะครับผม <laughs> อ่ะมาดูที่เบาะหลังนะเบาะหลังก็จะมีเปื่อยๆบ้างนะตรงนี้นะครับ นี่เล็กๆน้อยๆนะครับเอาเอาได้สวยๆสวยๆครับก็ได้นะดีกว่าไปซื้อ AVEO ตามท้องตลาดทั่วไปนี่ก็ต้องมี แปดเก้าหมื่นบางคันบางเต็นท์เป็นแสนนะครับแต่ว่าไม่ทำอะไรเลยขายสภาพนะครับนี่ผมเก็บให้หมดเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยเรือไปอย่าให้เสียเวลาเอาละครับเปิดห้องเครื่องมาเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ฝากระโปรงหน้าเดิมเลยครับผม อ่านี่ฮะ สาม เอ็ม อะไรเนี่ยเอามาทำไมเนี่ย อ่ะโอเคนะครับมาไล่อะไรฝั่งนี้นะครับน็อตเนี่ยมีถอดทำสีไปนะฮะแต่ว่ารถไม่เคยชนหนักเลยนะครับ จะไล่มานะ นี่เปลี่ยนคอยล์สายหัวเทียนนะครับ MAP sensor นะครับนี่คือหม้อต้มนะน้ำไม่อยู่เท่านี้เลยนะครับไม่ยุบไม่หายไม่แห้งไม่ดันนะครับนี่คือวาล์วน้ำนะครับผมเปลี่ยนปั๊มน้ำไปแล้วแล้วก็ timing ไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่คือคานหน้านะเม็ดอาร์คนะครับ อะไรเก่าถ้าใครต้องการก็ผมให้ไปหมดเลยนะครับไม่เก็บเอาไว้นะฮะเดี๋ยวถามว่าผมเปลี่ยนไม่จริงนะเปลี่ยนหมดเลยนะครับถ้าใครดูคลิปมาก่อนหน้านี้นะครับรับประกันเครื่องเลยครับคันนี้นะฮะหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับสายพาน timing ไม่มีขาดแน่นอนปั๊มน้ำไม่มีรั่วน้ำไม่แห้งไม่หายแน่นอนครับผมโอเคนะครับนี่คือตัวหัวฉีดของแก๊สนะครับอืมนะครับนี่ทะเบียนสวยด้วยหกศูนย์หกแปด เป็นไง นะครับ สวยจริงๆครับกันชนกันชนหน้านี่ ริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะครับ นะครับแต่งไฟตัดหมอกติดหมดเลยนะครับคอยเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับสายหัวเทียนเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะฮะอ้าวโอเคเดี๋ยวเราไปดู ที่ในด้านฝากระโปรงหลังกันนะครับ เอาละครับ มาดูกันในด้านฝากระโปรงหลังนะครับนี่มาดูภายในกันนะ เดี๋ยวให้ดูซอกก่อนแล้วกัน รถคันนี้ที่เดิมสนิทเลยนะครับ อืมไม่เคยชนหนักนะ ก็จะมีภาพนิ่งช่วงท้ายเอาไว้เหมือนเดิมนะครับคลิปผมเนี่ยจะค่อนข้างยาวหน่อยกว่าชาวบ้านเขานะครับ เพราะว่าอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นภาพที่มัน เหมือนมาดูด้วยตัวเองนะ ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ได้เห็นไปสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะนะครับนี่จะเป็นถังแก๊สนะ ตรวจยืดอายุเรียบร้อยแล้วนะครับผม อืมนะฮะ โอเคนี่วันทดสอบต่อครั้งต่อไปปีเจ็ดหนึ่งเลยเจ็ดหนึ่งเลยนะครับยาวๆนะครับอันนี้ปีละหกหกนู่นเยอะนะครับต่อมานะครับยางอะไหล่ด้านนี้นะครับล้อเดฟล้อบางนะครับแม่แรงครบนะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินอยู่ตรงนั้นนะครับจะโคกแคกหน่อยนะเดี๋ยวเรามาใส่ข้างในนะครับตัวกล้องหลังเนี่ยจะถูกต่อไว้เรียบร้อยแล้วเดินสายมาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าซื้อกล้องมาเสียบก็จะสามารถเห็นเลยได้เลยนะครับนะโอเคนะนี่ท้ายคาดเงาโหโคตรหล่อนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ AVEO ถ้าใครสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ ทดลองขับได้นะครับ ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าคันนี้ใช้แก๊สประหยัดมากๆเลยทีเดียวนะครับเอาละมาสรุปกันเอาละครับจบกันไปแล้วนะครับสำหรับ AVEO คันนี้นะครับปี สองพันแปด ตัว SS หนึ่งจุดสี่ เกียร์ออโต้ติดแก๊ส LPG หัวฉีดนะครับใช้งานได้ทั้งสองระบบภาษีเต็มรถคันนี้ต้องบอกว่าชื่อผมนะฮะรถเป็นชื่อผมทะเบียนหกศูนย์หกแปดแล้วนะครับคันนี้ถ้าซื้อไปเนี่ยก็บังคับโอนภายในหนึ่งเดือนนะ นะครับล้อแม็กรอๆชุดแต่งรอๆสีสวยๆนะครับแอร์เย็นๆเดินทางไกลได้นะฮะ timing เปลี่ยนหมดเรียบร้อยครับปั๊มน้ำไม่รบกวนน้ำแห้งน้ำหายน้ำดันนะฮะแล้วก็เดินทางไกลเนี่ยสบายมากเลยนะครับภาษีเต็มอีกต่างหากนะครับก็ ขอให้คุณผู้ชมสบายใจได้เพราะคันนี้ชื่อผมนะครับซื้อกับเจ้าของโดยตรงนะครับแล้วก็ บังคับโอนด้วยนะฮะเอาละครับคันนี้ขายสดนะรับแลกเทิร์นทุกรุ่นนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวกเชฟโรเลตนะครับโอ้โหต้องนานไม่พูดดูสิ อ่ะมาแล้วมาต่อครับเขาหยุดพูดไปแล้วนะครับโหลดหนึ่งนิ้วสวยๆนะฮะก็ สำหรับใครที่เป็นสาวก โตโยต้าหรือว่ารถสายญี่ปุ่นเนี่ยก็คิดว่าท่านคงไม่มองนะแต่ว่าฝากเอาไว้นะดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะว่ารถมันได้ปีใหม่ราคาไม่ถึงแสนนะครับเนาะซ่อมเสริมก็เหมือนพวก วีออสนั่นแหละนะครับราคาไม่แพงครับใน Shopee Lazada นี่อะไรเพียบเลยนะครับผมเอาละครับดูรถที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะฮะโทรนะครับผม ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับดูรถที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะเราได้ทุกรุ่นนะครับคันนี้ขายสดเท่านั้นนะฮะ เอ่อไม่มีอะไรพูดแล้วนะครับผมเอาละวันนี้บิ๊กชอนบ้านลาไปเลยนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย